สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมหมอจากช่องหมอประชมป่าชมข่าวนะครับ ก็วันนี้เราก็มาถึงไร่ของน้าพี่จินดานะครับผม
ครับผม
ก็วันนี้เราก็ ตอนนี้ก็แม่ก็กำลังจะทำกับข้าวอยู่นะครับผมเพื่อที่จะให้พ่อได้กินนะครับผม
ครับผมเพื่อต้อนรับพ่อเนี่ยนะที่จะมากินข้าวกับพวกเรา แล้วก็ตอนนี้เองนะครับข้าวโพดก็ยังอยู่ที่บ้านผมเดี๋ยวเราพูดคุยกับพ่อเขาก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะไปรับน้องข้าวโพดมาแล้วก็มากินข้าวด้วยเพราะว่า
ใช่ครับผม ใช่
เป็นมื้อแรกที่รวมตัวกันเลยทุกคนเป็นรวมตัวกันที่จะมีพ่อแม่ลูกครบเลยครบทีมเลยทุกคน
ครับผม
ครับผม
ก็ถ้าเป็นไงเดี๋ยวเราก็ ไปรับชมกันเลยครับผม
ครับ ก็นี่เราก็ ซื้อนมขนมให้แกนะ ให้เขานั่งทานก่อนนะ
ครับผม
เพื่อเรารอกับข้าวนะ นี่ อันนี้คือน้ำสมุนไพรทุกคนที่น้าผมได้แช่กับเปลือกไม้ไว้นะอิงเกลไพรนะทุกคนแต่ว่าภาษาไทยผมไม่รู้นะอันนี้มันช่วยแก้ร้อนในนะ ร่างกายเราเนี่ยร้อนนะช่วงนี้อากาศร้อน เรากินไปมันก็จะเย็นต่อร่างกายเรานะแล้วก็แก้ร้อนในด้วยทุกคนนี่เราก็แช่เปลือกไม้ไว้แล้วก็เอาไว้กินนะนี่แล้วก็
ใช่ครับผม
ได้ให้ พ่อน้องมอสเนี่ยกินด้วยนะเทกินแล้วก็ให้กินขนมนมนะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเขาเนี่ยก็ตากแดดมาทั้งวันนะกินเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสดชื่นนะทุกคน
ใช่ครับผม
ก็ระหว่างรอแม่น้องมอสนะ เราจะพูดคุยกับเขาก่อนจะให้เขาเนี่ย กินขนมแล้วให้ คลายความหิวไปก่อนนะ
ครับผม อาซอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ ดูทุกคนเขาใส่นาฬิกามาด้วยนะไม่รู้เขาได้มาจากไหนมาแต่ผมดูว่าเขาเริ่มเหมือนคนปกติทั่วไปนะเพราะทุกทีที่เจอพ่อเองอะพ่อเองไม่ค่อยใส่เสื้อนะ
ใช่นะ ใช่
มันร้อนเขาบอกมันร้อนเขาเลยไม่ใส่แต่เนี่ยหลังๆมาเนี่ยเขาก็จะใส่เสื้อตลอดเวลานะ เหมือนคนทั่วไปแหละผมว่านะ แต่ไม่รู้ว่าเขายังปกติหรือยัง หรือว่ายังกินของสดหรือเปล่านะ เขากินไปก่อนนะอุ้ยเชีย
ဦးလမ
คนเฒ่าอุ้ยเชียอร่อยไหม
တပွား ရဲတော့ ဦး လာဦးလာ
พอเหนื่อยๆกินอร่อยนะ
ใช่
ဦးတီခလိုက်လို့
กินน้ำอันนี้เขาบอกเย็นดีนะทุกคนคลายดีก็แปลว่าเย็นมากนะเย็นดีเย็นมากใช่
เย็นดี เย็นดีเย็นมากใช่ครับผม
ก็ ทุกคน ก็เหมือนกับว่าพ่อเราจะเป็นยังไงยังไงก็เป็นพ่อนะเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดนะ
ใช่ครับผม
ใช่ เราแบบว่าเขาให้กำเนิดเรามาแล้วนะ
ใช่
ก็ไม่สมควรที่จะลืมคุณนะส่วนน้องมอสกับน้องข้าวโพดเองเนี่ยเขาก็ไม่เคย ลืมพ่อเขานะเขาก็บ่นคิดถึงพ่อตลอดเวลานะเขาอยากให้พ่อมาอยู่ด้วยแต่พ่อเนี่ยไปเบี่ยงที่ไม่ค่อยอยากมาอยู่เท่าไหร่แรกๆนะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวนี้หลังๆมาแกก็เหมือนคนปกติแล้วก็เราชวนแกมาเนี่ยแกก็เริ่มมานะ เริ่มเข้ามาในหมู่บ้านนั่นทุกคนนี่เป็น บ้านน้าผมนะนี่ ก็เขาเนี่ย ได้ยินข่าวว่าน้องข้าวโพดเนี่ยขาเจ็บเขาก็เลยอยากมาหาลูกเขาด้วยเพราะว่าลูก
อยากจะมา ใช่ครับผมอยากมาดู
ใช่ลูกเนี่ยเขาก็รักทุกคนนะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวให้เขากินเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปรับคุยกับเขาก่อนแล้วก็จะไปรับน้องข้าวโพดนะ
ใช่ครับผม
ครับผม อุ๊ยอะอุ๊ยแล้วนะ
我了我了我我
อืมอ๋อ
嗯，
อ๋อตุ้มเลยอ๋อ
ไอ้หัวปะ
啊喂喂喂，
อืม โนเออเดี๋ยวผมจะทำนาฬิกาเขานะนั่นในยี่เนี่ยนะเอาไม่ค่อยเลย
ยมันนี่ลิมาทำไมแล้วคุณลองไกลนะของซ่านะ
อืม
อย่าสูบพี่อ่ะ
อืมเขาบอกว่าของชาเคลนี่ก็แปลว่าชายแดนนะทุกคน
อืม ใช่ครับผม
ชายแดนพม่านะ <coughs> เขาบอกเขาไปทำงานมาเขาว่าเพื่อนเขาเนี่ยให้นาฬิกาเขามาเพื่อดูเวลานะนันรีมาเสมอนี่จีเชีย
นี่ละละนี่ละนี่อ่าละนี่มันก็เนี่ย
ผมเป็นคนปกติทุกคนผมถามว่านันนี่จีเชียแปลว่าได้ตังค์ไหม ไปทำงานได้ตังค์ไหมเขาบอกนี้ละนี้ละก็แปลว่าได้บ้างไม่ได้บ้างนะทุกคนเขาก็ให้ตังค์มาอยู่บ้างนะเขาก็โนโอเดเนสูแล้วนะ
ใช่ครับผม ใช่
你意思了包
ผมบอกว่า อยู่กับเพื่อนเขาใช่ไหมเขาอยู่กับเพื่อนเขานี่แหละเพื่อนเขาเยอะแยะมากมายเลยนะ โอมาเชีย
มามาละมาละเดี๋ยวถึงสุดละมาละ
เขาบอกว่าผมบอกโอมาเชียอยู่สนุกไหมเขาบอกมาวันแล้วก็สนุกสนุกนะเขาบอกอยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงนะสนุกนะ
ใช่ ใช่ครับผม
เออเนื้อองจะใส่เฟเชีย
สไตล์อัมบ้าใส่วัวอ๋ออัมไม่น่ะ
อืม เขาบอกว่า
อืม
อ๋อสักขันจะโค
ผมถามว่า ผมบอกว่าอ๋อเชื้อไส้เชียเชื้อไส้เนี่ยแปลว่าของสดเนี่ยได้กินอีกไหม
ห้อง ใช่ครับผม
ของคาวของสดเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยได้กินแล้วนะหลังๆมา เพื่อนเขาเนี่ย ปรุงสุกให้เขานะเขาบอกว่าเขาไม่ค่อย หิวกินของสดสักเท่าไหร่นะเขากินของแบบสุกแล้วนะเพราะเขาอยู่กับเพื่อนเขา
สไตล์เดี๋ยวนะเอา เบอร์อะไรก็เอา
เขาบอกว่า
我个那个咱们也来我个什么了这个俺把我在个
อืม อืมอ๋อเข้าใจละ
老个
อืม
我想啥去了，
อืม
อะไรนะ
嗯。
ผมเขาบอกเขาไม่ค่อยกินแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขารู้ตัวนะ
ใช่
แล้ว เขาเองเนี่ย ก็บอกกับผมว่าเขาเนี่ยไปรักษาตัวมาด้วยนะ
ใช่
ลีลี ลีอนอสารนะคนแหละ
แล้วก็ลงเคลละได้สูนะอย่าสู
ลูกลองเคย เออ หนูสู่
บ่อาจจะสูค่อยนะอยู่
อืม
บ่อะไรอย่า
อ๋อคือ两คือ个上课噻แล้ว
这个哎放靠在了空克来
ก็ลองเคยอ๋อเขาบอกเขาก็ไปรักษาตัวที่วัดพม่านะเขาบอกว่าวัดพม่าเขาก็รักษาเขาอยู่นะตอนนี้เขาก็เริ่มไม่ค่อยกินของดิบแล้วไม่รู้ว่าคน
嗯。
ที่ดูเนี่ยจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ จะพิจารณานะแต่ว่าผมก็เชื่ออยู่นะเพราะว่า การที่โดน การที่ของเข้าตัวเนี่ย มันมีอยู่ทุกที่นะทุกคนยิ่งแบบ ของเขมรของพม่าจะแรงนะ มันแล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาในการรับชมนะ
ใช่ผมเลย
แล้วแต่ความเชื่อด้วยความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าความเชื่อผมมาอย่างนี้ผมก็เชื่อมาอย่างนี้นะ โหตอนนี้เริ่มมืดละก็พอรู้คร่าวๆเขาแล้วนะ <coughs> มันนั้นเลยนะเนี่ยมันรี บ่งสัตว์แล้วเหนื่อยคุณเมีย
有个他我了内么厉害，那个么厉害个呢，
เขาบอกว่าเขา
那我也没厉害呢，
อ๋อเขาบอกว่าเขาจะ
也说。
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะกลับมาที่นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปรักษาตัว อาทิตย์หน้าอาทิตย์หนึ่งเลยเขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยจะพาเขาไปรักษาอีกนะ
ใช่
ก็อาทิตย์หนึ่งก็หลังจากนี้เขาก็จะไม่ให้เราเนี่ยไปหาเขานะเพราะว่าไปยังไงเราก็ไม่เจอเขานะเพราะเขาจะไปรักษาตัวอาทิตย์หนึ่งทุกคน
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
ก็โอเคเราพอรู้เรื่องราวคร่าวๆของเขาแล้วนะ
ใช่
ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะ
ใช่
ผมไม่อยากจะถามน้องมอสเยอะถามกับพ่อน้องส่วนตัวดีกว่า ก็หลังจากนี้ผมก็จะให้ น้องมอสเนี่ยไปรับน้องข้าวโพดแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูป้าเคนะว่าแกทำแกงไปถึงไหนนะทุกคน นะทุกคน
ใช่ครับผมนี่นะ
เฮ้ยพ่อ มันเฮ้ยวุ้ไร อืมเฮ้ยวุ้ไร
<laughs>
เย่ไม่น้องมือแย่
อ๋อ
เย่อะไรใหญ่อ่ะ
เออ个他，你们他妈的空来个他从啊有来了，有怪我退弄了呀，我可能。
อ๋อ ดีดี
ข้าวโพด
เออมันเยอะ
เดี๋ยวใจมันในข้อเชื่อจะ
เออมันเยอะ
ได้ครับ
เหนื่อยนะก็ เหนื่อยนะก็
เนยโคของเชื่อ
ว่าน่ะมูที่เอาแต่ฟ้า
เหนื่อยนะก็ขวในของเชื่อจะลงของเชื่อ
เนยเนยฮะ
อ๋อ
เนยเนยของเชื่อของแก
เย่เย่ระเบิดแหละเออ
เออใจก็ของเชื่อจะ
这个那个ของเชื่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวฉันเอาไว้เรียกแล้ว
ที่เราที่
น่ากว่า เราปล่อยขวดฉันเอาเดียว ตอนนี้พ่อเขาก็กำลังดู หลานผมเนี่ยตำขมิ้นนะ
ยาบองยาบอง
ย่องบองย่องบองไปว่าขมิ้นทุกคน ขมิ้นสดๆนะคัดมาสดๆเลยนะ ก็คือ
ได้ดวงนั่นยี่เลยวะ
เป็นก้อนๆเลยนะตำแล้วก็เราตำก็ตากแดดพอตากแดดเป็นให้แห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอามาตำเลยทุกคนจนเป็นผงละเอียดอย่างนี้นะ นี่
ยาบองมา
ก่อนมันจะละเอียดเนี่ยต้องใช้ตะแกรงเนี่ย ให้กรอนก่อนนะ
ใช่ครับผม
กรองให้มันละเอียดละเอียดแบบนี้
บะมาตะซอง
ใช่ใช่
บะมาตะซอง
ช่องนี่คืออันนี้ทุกคนตัวกรองอันนี้นะ
นี่นะ
นี่ก็ทำตั้งแต่ ยังไม่มืดนะจนมืดนี่ก็ยังไม่หยุดตำนะ
ใช่ครับผม
หลานก็ขยันมากๆเลยทุกคน โอ้โหถ้าตำได้ขนาดนี้สุดยอดมาก
ซีก็มา
นี่คือใช้มือตำล้วนเลยทุกคน บางคนอาจจะใช้เครื่องปั่นนะ
อืม
แต่ว่านี่ไม่มีเครื่องปั่นแล้วก็ต้องใช้มือ แบบวิธีธรรมชาติบ้านๆเลยทุกคน
哎呀，妈同你的走的康，
ใช่ครับผม
走的了。
ทองเดือดจู้ละจู้ก็คือตามกับมือเลยนะ นี่ โหขยันมาก
哎呦，马手的，
โอ้โหละเอียดเลยนะ
马个的哟，球马手嘛。
สวยนะ ออกละเอียดแบบสวยมากเลย เดี๋ยวฉันเอาแบบบ้านนะเพอจะ ก็ตอนนี้ก็รอกินข้าวอยู่นะทุกคน รอความหน้าความตาเดี๋ยวเราไปดูป้าเคทำแกงอะไรบ้าง
ครับผม
ไปดูแม่เองนะทำแกงอะไรบ้างให้เขานั่งคุยกันก่อนนะ
嗯，
มีแมวไม่เห็นละ
是，喂，没得。
มือดันปิดนี่ <laughs> เอ้า
อ๋อ
<laughs> แล้วไม่ลองด้วยนะ ดูโอเค
มือปิดนะ
แต่สั้นนั่นแหละ ในแต่สั้นนั่นแหละว่างอย่างไร
啊，咱这的爸妈就这么重要哟，
โอ้ย อ๋อเขาจะทอดปลากับขมิ้นนะ
把他，
ดูทอดปลาทอดแค่ปลาทอด
嗯，嗯，我没回来，哎呀，啥么？
ยังมายืนมาเยอะ ก็ปลาทอดใส่ขมิ้นนั่นทุกคนขมิ้นผงนะ
ใช่
พอทอดออกมามันก็จะเหลืองกรอบๆนะ
ใช่ครับผม
นาลี มือเชิญในมือจะเลย เดี๋ยวผมจะดูปลาให้เดี๋ยวจะให้น้องมอสเนี่ย ไป ก่อไฟให้แม่เขาก่อนนะ
ใช่ไหมต่อไปนะ
ก่อไฟให้แม่ก่อน
ทำเนี่ย
เดี๋ยวที่หนูเธอวะ
嗯，头一把身呢，我没得来。
อาม่าจะไปเจอนะน้อยเนี่ยมันก็อยู่เยอะเลยค่ะ
อันนี้เยอะๆลูกคน ไม่ตาย
你头一把好了，
คลาสสิกนี่น่าจะเหลืองอ่อยนะทุกคน
嗯，啊。
ทุกคนเคยกินไหมปลา ทอดขมิ้นผงเป็น สมุนไพรอย่างหนึ่งนะทุกคน ขมิ้นเนี่ย เราเป็นยาชั้นดีเลยนะทุกคน เนี่ย
มาตาป้าพอได้
แต่ชาติอะไรเดี๋ยว
嗯，ป้ามา
เดี๋ยวเขาจะทำแกงอีกแกงหนึ่งนะเขาก็เลยต้องก่อไฟ
ใช่
嗯，
กองนี่
他们老了。
ทุกคน เดี๋ยวเขาจะทำแกง มะขามนะใส่ปลา
嗯。
เดี๋ยวมารอดูกันว่าเป็นยังไงนะทุกคน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมจะให้น้องข้าวโพดเนี่ยมาดูปลาแทนแม่แกก่อนนะ
นะคะ
น้องข้าวโพด มันก็อยู่เยอะเลยดิ เดี๋ยวจะให้น้องข้าวโพดมาดูปลานะเดี๋ยวอยู่เยอะทั้งเยอะเดี๋ยวอ่ะ มาไต่เฉิดจะมูซ่าเดี๋ยว
不错吧？
ไม่เท่าเลยเอาคุณค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะให้น้องข้าวโพดเป็นฝ่ายดูปลาทอดส่วนเราจะไปช่วยแม่เองนะ
ใช่ครับผม
ไป มันเดือดนะทุกคน ก็ใส่เกลือชูรสกะปิแล้วก็มะขามลงไปนะเดี๋ยวเรารอให้มันเดือดแล้วจะใส่ปลาลงไปนะทุกคน
ใช่ครับผม
ข้าวโพดกำลังทอดปลานะดูแผนกดูปลา
นี่นะ
โอ้ผมคิดว่าต้องรอให้เดือดก่อนนะแต่ไม่ใช่นะ
เขาใส่นะ
เขาใส่ไปเลย แล้วแต่คนละสูตรนะทุกคน ถ้าผมต้มน่าจะรอให้เดือด นี่คือเขาใส่ไปนะอันนี้เป็นปลานิลนะทุกคน คือซดน้ำร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะแกงนี้
อืม
เดี๋ยวมารอดูตอนสุกนะ
ครับผม
นี่ปิดฝาเลยทุกคน
อืม
นะเราต้องรอด้านนี้สุกอีกหน่อยนะทุกคน น่าทานเหมือนกันนะ ปลานิลทอดนะใส่ขมิ้นนะทุกคน เดี๋ยวเรารออีกแกงโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะรอแกงสุกนะทุกคน
ครับผม
เหลืองอลามเลย
อร่อยเลย
หอมนะหอมขมิ้น
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็เหลืออีกแกงหนึ่งน้องมด
อืม
นี่ กำลังจะเดือดนะ แท
อุ้ย
ม รออีกพักหนึ่งก็ใกล้จะเดือดทุกคนเดี๋ยวข้าวก็จะสุกแล้วตอนนี้ป้าเคเองก็
อันนะ
อาบน้ำอยู่นะ
ใช่ครับผม
บิวตี้ บิวตี้นอนที่ไหน อ๋อเดี๋ยวเขากำลังจะอาบน้ำอยู่นะทุกคน
อืม ใช่ครับผม
เราไม่กวนเขานะก็คือแกงมีสองอย่างละ
ใช่
ก็จะมีในนี้อีกก็จะมีพริกแล้วก็ผัก แล้วก็มีอีกแกงหนึ่งอยู่ตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวรอกินข้าวกันนะตอนนี้ก็เริ่มหิวกันมากแล้ว
ใช่ครับผม
ตอนนี้พ่อน้องมอสก็เริ่มหิวแล้วทุกคน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็คงต้องอาบน้ำพักผ่อนนะ ก็โอเคเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันแล้วก็คงไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนเห็นตอนที่เรากินข้าวนะไม่ได้ถ่ายให้ ทุกตอนทุกฉากนะทุกคน
ใช่ครับผมทุกขั้นตอน
เดี๋ยวเรา จะรอป้าเคกันนะเราจะกินข้าวกันละตอนนี้คือเราหิวมากๆไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครั้งแรกดีใจไหม
ครับผม ดีใจครับผม
ดีใจไหมที่พ่อมากินข้าวด้วย
ดีใจครับผม
ดีใจไหมนะข้าวโพด เนซานะเชีย
ซาชูเชีย
สาธุเชีย
เออ
สาธุเลยนะ เราจะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
ไม่รู้เชฟอะไรเยอะหรอ
รอแค่ป้าเทคนเดียวนะ เขากำลังอาบน้ำอยู่นะ
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวจะหลังจากนี้เนี่ยเราจะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันละ
ครับผมก็
ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
ครับผมก็
สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราทั้ง 3 4 5 คนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม
ครับผม
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม
ครับผม
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม